คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านนะครับ วันนี้แอดมินจะพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ มาชมแนวทางนะครับจากการเสี่ยงโชคนะครับ จากสัตว์เลี้ยงภายในบ้านนะครับ ซึ่งก็ขอขอบคุณนนทิยาพารวยนะครับ ได้ส่งแนวทางมาให้ทางช่องของเรานะครับ ได้นำมาให้พี่น้องได้พิจารณานะครับ ได้รับชมเป็นแนวทางนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะครับว่าแนวทางนี้จะได้มาแบบไหนจากที่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
โม่ปะ มาเร็ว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 ไปกินข้าวกันไปเร็ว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 โอโม่ อยากไปเล่นน้ำเด็กน้อยนะคะ บาง บางครั้งน้องว่าเล่นนอนนะคะ เขาก็เอาปากไปคาบเสียกแกว่งเปนะคะ แต่ว่าก็แกว่งไม่ได้นะคะ เขาก็คุ้มแกงแกงไปแกงมาแกงเปไม่ได้เขาก็นอนน้ำกันเลยนะคะข้างเปนะคะหมาโอโม่ โอโม่หมาอย่าเฮ็ดมันลูก โอโม่หมาแสนรู้มาเร็วเร็วเร็วไปจับเลขกันเร็วเร็วมาโอโม่มาไปจับเลขน้ำยายมาเร็วเร็ว ยายพาไปกินข้าวเนาะ อ่ามามาเร็วๆไปกินข้าวไปจับเลขให้ เอฟ ซี เร็ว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 โอโม่มาเร็ว สิได้ สิได้มีอาหารกินเร็วสิได้ซื้อขนมซื้ออาหารมาให้กิน ยายเอิญไปกินข้าวนะคะ นะคะ โอโมโอโมไปแล้วนะคะ กินข้าวเราก็สิให้จับเลขนะคะ ยายเอิญมากินข้าว โอ้โหเนี่ยค่ะบางครั้งน้องว่าเล่นนอนเขาก็เขาก็เอาปากคาบเสียกแกว่งเปนะคะ กับกับกับแกล้งบ่ไหวนะคะเพราะว่าแห้งบ่ถึงนะคะ เอาปากคาบเสียกแกว่งไปแกว่งมานะคะ หมาอย่างคือ เอ่อนนทิยาว่าเขาเป็นหมาที่แปลกนะคะเวลาเข้ามาหาเขานี่เขาก็สิชอบเอามือมาเกาขานะคะ ก็เลยคิดว่าสิเขาจับเลขให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี งวดแรกนะคะให้เขากินเขาก่อน กินเขาก่อนจังจังเสียงเขาจับเลขนะคะ นะคะเลี้ยงตั้งแต่น้อยๆนะคะตั้งแต่น้อยๆเลยหลานหลานไส้เอามาเลี้ยงนะคะ เอามาแต่แม่แม่เอามาหมาตัวนี้มาจากขอนแก่นบ่
มาแต่หนองกรุงศรี
อ๋อมาแต่หนองกรุงศรีนะคะหมาตัวนี้
กรุงศรี
เอามาเลี้ยงตั้งแต่ น้อยๆแต่ออกจากท้องแม่เขาคนนั้นนะคะ
มาแต่น้อยๆแต่เกิดมา
แต่ว่ามันคือคน
นั่นเลย
เวลาเขาตกใจเขาสิแล่นเข้าบ้านเลยนะคะ
เดือนสองเดือน เลยสองเดือน
แต่ว่า
กว่าแล้วมันถึงตัวใหญ่
แต่อ๋อหมาตัวนี้อายุสองเดือน
เออ
ยายว่าหมาอายุสองเดือนฉีดยาวัคซีนแล้วนะคะ
ไปฉีดยาหมอจนบ่เชื่อ ว่าเดือน
เขากินทุกอย่างคือคนนะคะ
กว่า มันคือตัวใหญ่
น้องเคยเว้าให้ฟังกินผัดหมี่ก็กินส้มตำก็กิน
มันยาย
แต่ว่านนทิยาว่าแปลกเวลามาหามาหาแม่อยู่บ้านนี่เขามักสิเอามือมาเกาขาเฮานะคะ
ลากินบ่
นนทิยาก็เลยว่าสิให้เขาจับเลขให้พ่อแม่พี่น้อง
โอ้ไข้
เอฟ ซี นะคะว่าเขาสิจับให้เฮาบ่
โอ้มันนี่สิหวานบ่
งวดนี้อาจจะเป็นงวดแรกนะคะ บ่รู้ว่าเขาสิจับบ่จับ
ฮะ
โอโมโอโมมาจับเลขให้ได้แล้ว
โอ้ปลาตัวนั้นติ
เล่นน้องเล่นเอิ้นโอโมออกมาเร็วๆลูกเร็วเอิ้นโอโมมาจับเลขให้แน่ พี่แม่โอโมอยู่ทางพี่ลูก
พี่แม่น้องนอนอยู่
พี่แม่น้องนอนนี่พี่แม่โอโม
พี่แม่น้องนอนอยู่ใต้สิ
โอโมโอโมมาจับเลขให้หน่อยแล้ว เดี๋ยวไปเอิ้นกันนะคะ
เขียบสุก
มาเคียบกะจินติมาแหม
กินหมด
พี่น้อง
ขนมก็กินหมดทุกอย่าง
ขนมกะจินมาเขียบกะจินมาเขียบนี่คือน้อยหนานะคะ
บ่เขียบสุกก็กิน
หมาเมืองใดกินน้อยหนานี่ยายหมาบ้านนี่แต่กินน้อยหนาเอา
กินน้ำข้นเนาะ
กินน้ำข้นกินทุกอย่างบ่
กินหยังกินหมดเลย
แปลกนะคะหมาหมานี่นุ่นที่ยากกับว่ามันแปลกนะคะเดี๋ยวสิเอิญเขาออกมาจับเลขให้นะคะเขาเขาไปแอบอยู่ใส่เตียงค่ะ เวลาเข้ามาบ้านนี่เขาจับมาเอามือมาเกาขาเขานะคะ มาสะกิดขา ยายเราบอกให้ฟัง ส้มตำกับจินแม่นบ่ยาย
กินหมดทุกอย่าง
ได้ยินน้องเคยบอกว่าหมา
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ก๋วยเตี๋ยวก็กิน
ก๋วยเตี๋ยวกะจิน
เออ
ส้มตำกะจิน
กินหมด
อันอันน้อยนานี่มาเขียบมันบ่
เขียบสุก
มาเขียบสุกกะจินมันบ่เอา
กินหมด
เราย่ามนอนเขานอนใส่ยาย
นอนหน้าบ้าน
อ๋อนอนหน้าบ้านเขาบ่ห้องเขาบ้านตัว
บ่
แต่น้อยๆเอามาอยู่ใหม่ๆได้ยินข่าวว่าเขาห้องเขาบ้านมันบ่
เออ ของมื้อแรกมันอยากเข้ามื้อแรก
อ๋อ อ๋อ
มื้อรุ่นมากก็นอนหน้าบ้านเลย
นอนหน้าบ้านก็นอนมันบ่อ๋อเดี๋ยวนี้ชินแล้ว
อืม
ให้ให้นอนนอกบ้านเขาก็นอนนะคะ
นอนหน้าบ้าน นอนหน้าบ้าน
แต่ว่าแปลกเนาะพี่น้องเนาะหมาอายุแค่สองเดือนตัวใหญ่ๆนะคะ
เอาถือไปใส่เนาะบัดนี้ ฮ้อนฮ้อน
แต่แอดมินสิเอิ้นเขาออกมาจับเลขให้แต่ว่าอันนี้สัมภาษณ์ แม่ เล่าเจ้าของบ้านที่เราเลี้ยงนะคะเราก็เป็นแม่ของนนทิยานี่แหละค่ะ น้องเอ่อน้องปาล์มนะคะน้องต้นปาล์มคือหลานชายนะคะเอามาเลี้ยง
สาม
แต่ว่าสิให้คาบเลขให้ยายบ่เคยให้คาบมันบ่
บ่บ่เคยขาด
บ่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 เคยให้คาบเลขจักเที่ยอันงวดนี้สิให้คาบให้เขาสิคาบให้บ่ฮึยาย
บ่
คิดว่า
จ้ะเออ
ลองเบิ่งเนาะ
เออ
ลองเอิ้นเขามาให้คาบเลขให้เนาะเนาะยายเนาะ
เออ
คือสิบ่เป็นหยังเด้เนาะหาเขาให้โชคให้ลาภเนาะ
หามีโชคมีลาภ
ว่ามันแปลกแหมหมาคือคนแหม
หามีโชค
เพื่อมีโชคมีลาภเนาะเดี๋ยวสิเอิ้นเขามาคาบเลขให้นะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาติดตามนำกันนะคะ ว่าโอโมสิคาบให้ตัวใดเขาบ่เคยคาบเด้อค่ะเด้อ ถ้าเขารู้เรื่องจริงๆเขาอาจจะหยิบโชคหยิบลาภให้เรานะคะค่อยมาติดตามนำกันเดี๋ยวแอดมินสิเอิ้นเขาออกมานะคะ ค่ะไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ ว่าเขาสิคาบตัวใดนะคะ โอโมโอโมมาจับเลขให้ยายเนี่ยเร็ว จับเลขให้เอฟ
เอาลง
ซี เนี่ยเร็ว
เอาลงหั่น
งวดวันที่เอ่อ หนึ่งกันยานี่เลขสิออกอันใดโอโมจับให้ได้เด้อ ยายสิซื้ออาหารมาให้กินนะลูกแม่อ่าตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวกันตัวเดียวกันอ่า ยาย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  แม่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 ถือไว้พี่พี่พี่หนึ่งโตแล้วพี่น้องอ้าวนี่นี่นี่อีกตัวหนึ่ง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 
นั่น
ยาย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 
พ่อเร็วสามแล้ว
แม่อยู่ในปากแม่ สามสามสาม
พอแล้วบักหลาคือเอาหลายแท้
ยายยายยาย ปานขาบสามตัวแม่กินได้ป่ะนี่
โอ้ยเอา ออกมาออกมา
ยายมันคือบ่ค่าย
เอาหลายแท้ มันสิฆ่าข้อ
โอ้ยยายยายอ้า
มันสิฆ่าข้อ
แม่พี่น้องพี่น้อง
สามตัวสี่ตัว
เบิ่งได้เบิ่งได้สิเลี้ยงให้เบิ่งนะค่ะเด้อ โอ้ยหมาแสนรู้พี่น้องพี่น้อง โอโมนะคะ อันอันอันนี้เป็นอันที่หนึ่งมันวะ
เออที่หนึ่งมันสูง
อันที่หนึ่งเป็นศูนย์นะคะ โอ้โอ้ล่มล่มล่ม อันนี้อยู่ในปากเป็นห้า อันนี้เป็นเก้า แม่ยาย สลับกันเอาได้อพี่น้องเด้อ นี่เฮ็ดจังไดหึ มันก็มีเลขสี่โตหึ
ขาดหมด
อืมคาบสี่โต
เทีเดียวแต่สี่ใบเลยมันก็ได้
สี่ใบพุ่นแหม
ขาดหลาย
เอา
เอาออกค่ะเอาที่เหลือ
เอาอันใดออกเอาศูนย์เตะ
เออ
เอาอันศูนย์ออกเนาะ
ค่ะเออ
แอดแอดแอดมินสิเอาศูนย์ออกนะคะเพราะว่ายายบอกว่าโอโม่ครับอันคาบอันแรกนั่นเป็นเลขศูนย์นะคะ คาบตัวที่หนึ่งเป็นเลขศูนย์ยายก็เลยว่าเอาออกซะเพราะนั้น แต่ว่าคาบคาบรอบที่สองนี่คาบสามอันเลยนะคะ
เอาหลาย
นะคะ สามสามอันเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินสิให้ซูมให้เบิ่งนะคะ ว่าเป็นเลขตัวใด แต่ว่าเขาคาบพร้อมกันสามอันกับบ่รู้บ่สามารถบอกได้เด้อค่ะเด้อว่าตัวใดมาก่อนมาหลังเพราะว่าคาบพร้อมกันได้แย่งเอาอยู่ในปากโอโม่นะคะ เป็นเลข มีเลขเก้ามีเลขแปดมีเลขห้าที่ว่าอันนี้คาบที่แรกนะคะ นะคะแอดมินสิซูมให้เบิ่งว่ามีเลขหยังแน่ เอ่อเอาเลขศูนย์เอาไว้นี่ โอโม่ หมาโอโม่หรือสุนัขโอโม่นะคะหมาแสนรู้กินทุกอย่างนะคะผัดหมี่ก็กินส้มตำก็กินก๋วยเตี๋ยวก็กินข้าวเหนียวก็กินข้าวเจ้าก็กินกินทุกอย่าง แอดมินว่าเขาเป็นคนที่แปลกนะคะเป็นหมาที่แสนรู้ที่แปลกเขาเขาคือคนผู้หนึ่งนะคะ ก็เลยเอาให้เขาจับเลขงวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ ตัวที่หนึ่งที่เขาคาบมาให้ก็คือเลขศูนย์นะคะ แล้วตัวที่สองไอ้ที่สองนี่เขาคาบพร้อมกันสามใบเลยพี่น้องคาบพร้อมกันสามใบเลยคือนนทิยาเอาใส่จานให้เนี่ยนะคะเอาใส่จานให้คาบเขาคาบพร้อมกันสามใบเอ่อนนทิยากับแม่ได้แย่งออกจากปากเขานะคะมีเลข เก้าเลขแปดเลขห้านะคะก็บ่รู้ว่าอันใดมาก่อนมาหลังเพราะว่าคาบพร้อมกันได้แย่งเอาออกจากปากเขานะคะอันนึงนะคะ ก็เลยเป็นเก้าแปดห้าหรือห้าแปดเก้าสลับกันเอาเด้อค่ะเด้อแต่ว่าอันอันเลขศูนย์นี่เขาคาบก่อน แม่ก็เลยบอกว่าแยกเลขศูนย์ออกนะคะ นะคะ ก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดเฮาเฮ็ดเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อเพราะว่างวดนี้เป็นงวดแรกของเอ่อสุนัขหรือหมาโอโม่หมาแสนรู้นะคะ นนทิยาว่าเขาเป็น หมาที่แปลกนะคะกินทุกอย่างกินแบบคนกินคือคนธรรมดาเลยนะคะส้มตำก็กินผัดหมี่ก็กิน ก๋วยเตี๋ยวก็กิน ปิ้งปลาปิ้งไก่กินหมดนะคะข้าวเหนียวข้าวเจ้าเขาบ่ได้เลือกนะคะ นะคะ ก็เลยว่าเขาเป็นคนที่แปลกแอดมินก็เลยว่าให้เขาจับเลขให้เพื่อเขาให้โชคลาภในงวดวันที่ หนึ่งกันยาสองห้าหกสี่ ก็บ่รู้ว่าจะใช่หรือบ่ใช่จะออกหรือบ่ออกเฮ็ดเป็นแค่แนวทางนะคะเด้อนนทิยานี่เป็นแค่สื่อเป็นแค่สื่อกลางเป็นแค่แนวทางเท่านั้น ตัวเลขมันก็เข้าได้รุดได้บ่มีผู้ใดรู้นะคะเป็นแค่แนวทางนะคะเด้อก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จับสลับกันเอานะคะบ่รู้ว่าสิตำแหน่งใดออกนะคะออกบ่ออกใช่บ่ใช่บ่มีไผรู้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ